อีแม่อีพ่อเอ้ยโคตรเห็ดผึ่ง สวัสดีจ้าพี่นัทจ้า Thailoei palor นี่กะ เข้าป่าหาเห็ดกันจ้า ป่าเห็ดป่าเห็ด ยุงหลายหลาย หลายคักยุง เหนื่อยไหมพี่แดน เหนื่อยอะลูกแต่ว่าแม่ไม่เหนื่อยเลย หนูดูนี่แต่ลูกโอ้ย ดูสภาพดูสภาพ โอ้โห ยังไหวค่ะยังไหว มีตรงนี้แล้วนะคะ ก็ตรงนี้ค่ะอีกดอกหนึ่ง อันนี้กำลังกรุบกริบกรุบกริบกรุบกริบ นางฟ้านางสวรรค์ แล้วก็ยังไม่พอนะ ตรงนี้อีกว้าย เอ้า ตรงนี้อีกว้าย พ่ออีแม่จ๋าเห็ดผึ้งเดือนหกเด้อจ้า โอ้ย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  ดอกนี่ข่อยบ่เห็นเด้อที่แรก โอ้ โอ้ย เดือนหกค่ะเดือนหก โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย ขาวอวบขาวอวบอวบอัน เบิ่งเอาจ้ะเบิ่งเอา <laughs> เพิ่งหวานจ้ะเพิ่งหวานเพิ่งหวานหนาฮ้อน อย่างลงผู้มาแม่จ้ะ ก็เห็นดอกนี่เลย แต่อีแม่อีพ่อเอ้ยโคตรเห็ดผึ่ง เบิ่งจะสิเฮ็ดให้เบิ่ง เบิ่งความใหญ่ความ หนาของดอกเด้อเบิ่ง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  มือกลางก็ยังบ่อันนี้เด้อ โอ้ยขาจ้ะ สภาพดีอยู่เด้ แต่ว่าเก็บไว้ให้มันเป็นเสื้ออยู่นี่เนาะ โอ้โอ้โอ้ยข่อยอ่อนซ่อนเห็ดอ่อนซ่อนเห็ดอ่อนซ่อนเห็ดจ้ะ โคตรพ่อโคตรแม่เห็ด เอ้า มุเจ้าว่า เห็ดมันคือเป็นยังซี่จ้ะ เอ้า มันมันออกแฝดดิ เออแปลกประหลาดไหมเห็ดผึ่งเด้อนี่ ข่อยละอยากหัวเห็ดจ้ะ เป็นจังได เอ้า <laughs> เห็ดแฝดแฝดตลกแท้ โอ้ย เอามีถากอยู่ในหันอีก เห็นเขียวๆนี่เห็ดไข่เด้อ เห็ดไข่เมืองนอกก็แซ่บอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ข่อยได้เห็ดผึ่งหลายแล้วข่อยสิบ่เก็บบ่มีหมูมันแหม เห็นแต่ละดอก ข่อยเกือบช็อกเด้อ มันดอกใหญ่ไหมจ้ะ โอ้ย แต่เบิ่งสภาพแล้วคือสิบ่เอาดอกจ้ะ ดอกบักใหญ่เด้อนี่ โอ้ย เจอกันเมื่อสาย เฝ้าป่าเด้อ พ้ออีกสองดอกจ้ะ เบิ่ง เห็ดผึ้งหน้าแตก มันแตกย้อนลมจ้ะ ลม ยังสภาพดีอยู่ อันนี้สิไหวบ่น้อดอกนี้ ดอกนี้แก่แล้วชราแล้ว เฝ้าป่าจ้ะ เก็บดอกเดียว กำลังตุมุติมิอยู่กับมี โอ้ย พอได้อยู่ เอ้สองดอกตรงนี้ อันนี้ พ้อกลุ่มเห็ดมันปูจ้ะ เห็ดมันปูมันเป็น หนาของมันแล้ว แต่ว่า สองสามปีมานี่ อากาศมันบ่ได้จ้ะ แล้วก็ มันก็เลย หายาก นอกจากว่าเฮาตาดีมาพ้อกลุ่มของมันอีหลี เห็นอยู่ตลาดน้อยเดียวเขาขายหายูโรหกยูโร นี่จ้ะ ได้กลุ่มหนึ่ง มื้อนี้ เบิ่งดอกนี่นะ ไหวอยู่ดอกงามอยู่จ้ะ กะสิเมือบ้านแล้วจ้ามื้อนี้เห็ดผึ้ง ฤดูร้อนก็ได้หลายเติบจ้า ลูกชายข่อยกระถาเมื่อแล้วเพิ่นฮ้อนหลายเพิ่นเฒ่าแล้ว กะฝาก Thailoei palor เด้อจ้า กดติดตามให้แน่จ้า สวัสดีจ้า